ครับคลิปนี้เราจะมาทดสอบตัวครีมขัดโคมไฟหน้านะครับโคมไฟหน้าเหลืองๆอย่างนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวขัดคราบเหลืองของโคมไฟหน้านะครับซึ่งเกิดจาก แสงแดดที่เราจอดรถตากแดดไว้นานๆนะครับมาพิสูจน์กันเลยนะครับ เราจะแบ่งครึ่งเลยนะครับ เราจะใช้น้ำยาตัวของ X1 Plus ตัวนี้นะครับนิดเดียวนะครับไม่ต้องใช้เยอะ ได้เลยนะครับ ขัดให้ทั่วโคมไฟเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้ผ้า แห้งนะฮะผ้าสะอาดเช็ดออกนะครับ ทีนี้เราจะมาดูความแตกต่างระหว่างส่วนที่ขัดแล้วนะครับส่วนนี้เรายังไม่ได้ขัดนะครับ จะมีความแตกต่างนะครับแนะนำเลยนะครับ ครีมขัดโคมไฟหน้าของ X1 Plus ตัวนี้นะครับ ใช้ดีนะฮะลองแนะนำไปใช้ดูนะครับ สนใจสินค้านะครับฝากชื่อที่อยู่ เบอร์โทรใต้วิดีโอเลยนะครับ